ก็ยังดี
เปลี่ยนเรื่องเลยนะไปเพาะช่างเลย
อ่า อ่ะ
ก็ยังก็ยังดี
ตรง
ส่งแอวเรียนราม
มปลาย
ทำไมแอลเรียนนานจัง
สอนเพศสอนทองต้นฉบับเลยส่งแอวเรียนรามนี่ของเขาเลยเดี๋ยวนี้เขาขายยาวเลยแล้ว
แอลเรียนไม่จบแอลท้อง
อาจารย์
แอลท้องก่อน
ทำไมแอลเรียนนานจัง
แอลท้องก่อนไง
หลายปีแล้วเนี่ย
ผมผม
แอลท้องไง
ผมปัสสาวะไม่ดีไม่มีอะไร
แก้ไขแก้ไขแก้ไขเรื่อง
จันจันนนท์ ขอมอบมาลัยนี้ให้กับจันนนท์นะ มีแขกผู้มีเกียรติให้มาเมื่อกี้นี้ ขับรถสองแถวส่งแอวเรียนรามปีนี้คนงามเรียนอยู่ปีสามนิติศาสตร์ ออกรถทุกวันเหนื่อยจนใจนั้นแทบจะขาดค่าโดยสารเพียงคนละบาทอุตส่าห์ประหยัดส่งแอวเรียนราม ขับรถสองแถวส่งให้แอวเรียน แอวก็ เพียรขยันไปเรียนรอบค่ำทุกเย็นทิ้งวินรับส่งยุพินถึงบางประจัน รักกันไม่เคยเกินกล้ำสำเร็จจากรามเราหวังแต่งกัน พอขึ้นปีสี่คนดีย้ายมาเปลี่ยนแปลงแล้วไปนั่งรถนักสแตงติดแอร์สีแดงรับส่งทุกวัน เป็นลูกเศรษฐี ห้อยกระบี่ในร้อยสองพรานแฟนใหม่แอลมีหลักฐานสองแถวโดยสารแอลเลยไม่มอง เดี๋ยวนี้สองแถวกับแถวนางขี เหลือไว้แต่เพียงบอกเปล่าที่ไรเจ้าของสองแถวมันจน หน้ามนแนวเลยไม่มองขับรถหัวใจเลยลองต้องล็อกประตูเข้า ร้องไห้ เดี๋ยวนี้สองแถวกะเดวนักเรียน เหลือไว้แต่เพียงบอกเปล่าที่ไรเจ้าขอ
ใช่มันมันเล็กมันเล็ก
ง สองแถวมันจน
มันเล็ก เออ
หน้ามนแนว
ไม่ไม่ใช่ของผม
เลยไม่มอง
ของอยู่ร้านเนี่ยของเขามันเล็กไง
ขับรถหัวใจละลอง ต้องล็อกประตูเข้า ร้องไห้ เชิญนักร้องท่านต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับผม